สวัสดีครับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ รองหัวหน้าคสช.เข้าปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นครั้งแรกนะครับเพื่อร่วมหารือกับส่วนราชการครับ พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.นะครับเดินทางเข้าปฏิบัติหน้าที่ในทำเนียบรัฐบาลเป็นครั้งแรกครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยกล่าวว่าในฐานะหัวหน้าคณะกรรมการกิจการพิเศษจะประชุมหัวหน้าส่วนราชการในทำเนียบรัฐบาลเช่นสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อติดตามงานที่ยังค้างค้าง อย่างไรก็ตามเนื่องจากทำเนียบรัฐบาลถูกปิดมาถึงเจ็ดเดือนเนื่องจากสถานการณ์การชุมนุมทางการเมืองจึงต้องทำความสะอาดครั้งใหญ่ในวันเสาร์นี้ก่อนที่จะเปิดให้เจ้าหน้าที่เข้าทำงานในวันจันทร์ที่สองมิถุนายนนี้ครับ ทางด้านของผู้บริหารโรงเรียนเทศบาลในจังหวัดเชียงรายที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวนะครับเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเพราะจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดเรียนได้เลยครับ นายสยามวงศ์ธิดาธรนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งตำบลเมืองพานอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับนำทีมข่าวเข้าสำรวจสภาพความเสียหายของอาคารเรียนสี่ชั้นพบว่า บริเวณโดยรอบอาคารโดยเฉพาะส่วนที่เป็นโครงสร้างหลักได้รับความเสียหายและผนังบางส่วนพังทลายจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังเกิด after shock อีกหลายครั้งจึงเสี่ยงต่อการที่อาคารจะพังลงมาซึ่งจากการที่มีอาคารเรียนเพียงหลังเดียวใช้เป็นห้องเรียนสำหรับนักเรียนตั้งแต่ระดับก่อนอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สามจำนวนห้าร้อยแปดสิบห้าคน ขณะนี้จึงไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้การช่วยเหลือ อย่างไรตามเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าทางโรงเรียนหารือกับชุมชนและเทศบาลเมืองพานแล้วตกลงกันว่าจะขอใช้บริเวณวัดเทพวันซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนประมาณหนึ่งกิโลเมตรเป็นสถานที่เรียนชั่วคราวไปก่อนในวันที่สองมิถุนายนนี้แต่ก็ยังขาดอุปกรณ์การเรียนการสอนจำนวนมาก สำหรับในพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสองโรงเรียนสิบโรงเรียนที่รับผลกระทบกำลังอยู่ระหว่างเสนองบประมาณหรือถอนครับ ไปดูสถานการณ์ต่างประเทศกันบ้างนะครับสภาพอากาศทางภาคเหนือและภาคตะวันออกของจีนครับกำลังร้อนจัดครับ พื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกของจีนนะครับกำลังเผชิญกับสภาพอากาศร้อนจัดโดยวัดอุณหภูมิได้สูงสุดที่มณฑลเหอเป่ยซึ่งเกินกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสอยู่หลายเมืองสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่ต้องหาทางคลายร้อนกันด้วยวิธีต่างๆนานาขณะที่ทางการจีนได้ประกาศเตือนภัยในระดับสูงสุดให้ประชาชนในพื้นที่ระวังโรคลมแดดนะครับและหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งในช่วงนี้พร้อมกับระบุว่าสภาพอากาศร้อนอบอ้าวเช่นนี้จะดำเนินต่อไปอีกอย่างน้อยสามวันจากนั้นจึงจะค่อยๆเย็นลงอย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่มีรายงานผู้ป่วยจากปัญหาสภาพอากาศร้อนจัดในจีนครับ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ติดตามข่าวได้ครั้งภาคเที่ยง สิบสองนาฬิกา สวัสดีครับ